ปัจจุบันครับคนไทยทำงานแบบ work from home ครับอยู่บ้านไม่ไปไหน แต่ก็ยังคง shopping from home ซื้อของออนไลน์เหมือนเดิมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมจึงเอาหลักสูตรสำคัญที่จะมาสอนให้ทุกคนเป็นมืออาชีพของการค้าขายออนไลน์ โดยที่ใครไม่มีความรู้มาก่อน สามารถเรียนรู้ได้ หรือใครไม่มีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์มาก่อน สามารถทำได้จากหลักสูตรคอร์สการเรียนออนไลน์ ห้า วัน เจ็ด วิชากับคอร์สการเรียนรู้ โอ บี เอ็ม ครับที่จะสอนให้ทุกคนกลายเป็นผู้ประกอบการบนโลกออนไลน์ตั้งแต่เรื่องของการสร้างหน้าร้านนะครับการตัดต่อรูปภาพวิดีโอ การสร้างคอนเทนต์ การทำเพจ รวมไปถึงการยิง ad โฆษณา และการทำการตลาดศูนย์บาทอย่าง TikTok Marketing แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับที่คอร์สนี้พิเศษกว่าคอร์สอื่น ๆ เลย คือเราจะมีการสอนการวิเคราะห์สินค้า ปัจจุบันคนขายสินค้าอะไรครับ ในยุคยุคนี้การเริ่มต้นในการเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายปลีก กับการเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายส่ง แบบไหนที่เหมาะกันกับเรา และวันนี้การขายของออนไลน์ไม่จำเป็นต้องไปขายญาติ ขายเพื่อน ขายคนรู้จักอีกต่อไปแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาผ่านช่อง